มาดูเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเรากันบ้างนะคะ เป็นเรื่องของปัญหาหนี้สิน ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีนะคะ เพราะว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยจะเพิ่มมาตรการช่วยลูกหนี้รายย่อยนะคะ ซึ่งได้รับผลกระทบจากโควิดด้วยการรวมหนี้ที่อยู่ภายใต้สถาบันการเงินเดียวกันนะคะ กับสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย เพื่อใช้ประโยชน์จากหลักประกัน แล้วก็ช่วยลดภาระดอกเบี้ย แล้วก็จะเริ่มวันที่ 1 เดือนหน้านี้จนถึงสิ้นปี 2564 ค่ะ ไปดูข่าวดีที่ว่าเนี่ยนะคะ ซึ่งทางนางธัญนิตนิยมการผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงิน2 ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาตินะคะ ก็มีการชี้แจงมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยเพิ่มเติม ด้วยการรวมหนี้นะคะ โดยจะอนุญาตให้สามารถนำสินเชื่อรายย่อยประเภทอื่น ซึ่งอยู่ภายใต้สถาบันการเงินเดียวกัน หรือว่าบริษัทในกลุ่มธุรกิจการเงินเดียวกันอย่างเช่นบัตรเครดิตเนี่ยนะคะคุณผู้ชมลองดูบัตรเครดิต สินเชื่อบุคคล ใครที่มีแบบนี้อาจจะมีทั้งบัตรเครดิต มีทั้งสินเชื่อบุคคล มีทั้งบัตรกดเงินสดเนี่ยเขาจะให้สามารถมารวมภายใต้เครือเดียวกันได้นะคะ ภายใต้การกำกับ แล้วก็สินเชื่อที่เกิดจากการให้เช่าซื้อนะมาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ด้วยการรวมหนี้กับสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย เพื่อจะใช้ประโยชน์จากหลักประกันเหล่านี้ล่ะค่ะวิธีการนี้นะคะก็จะช่วยลดภาระดอกเบี้ยในส่วนของสินเชื่อรายย่อย ซึ่งปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 16-25% ก็จะรวมแล้วก็ให้เหลือในอัตราที่ไม่เกินดอกเบี้ยเงินกู้ ลูกค้ารายย่อยชั้นดี ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ 5.75 หรือว่าประมาณ 8.8% เนี่ยนะคะ ขณะเดียวกันธนาคารแห่งประเทศไทยก็ยังจะอนุญาตให้ขยายระยะเวลาในการชำระหนี้ตามความสามารถของลูกหนี้ด้วย อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งลูกหนี้เนี่ยสามารถแจ้งความประสงค์เข้าร่วมรายการนะคะ เข้าร่วมมาตรการ และแสดงข้อมูลว่าได้รับผลกระทบต่อผู้ให้บริการทางการเงิน ก็คือสามารถเริ่มได้ตั้งแต่วันที่ 1 เดือนหน้านี้เลยนะคะ จนกระทั่งถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2564 ค่ะ
นางธัญนิตนะคะบอกว่าแม้สถานการณ์โควิดในไทยเนี่ยจะคลี่คลายแต่ว่าภาคธุรกิจบางส่วนยังไม่สามารถดำเนินกิจการได้ตามปกติ ดังนั้นมาตรการที่เพิ่มเติมนี้เนี่ยจึงเป็นทางเลือกในการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อย โดยที่ลูกหนี้ไม่เสียประวัติข้อมูลเครดิต และไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่นค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าบริการอื่นใด โดยไม่จำเป็น และยังสามารถใช้วงเงินบัตรเครดิต หรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคล ภายใต้การกำกับที่มีลักษณะหมุนเวียนที่ยังเหลือได้ด้วยค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็กำชับผู้ให้บริการทางการเงินนะคะ บอกว่าต้องให้ข้อมูลที่ครบถ้วน แล้วก็เพียงพอต่อการตัดสินใจของลูกหนี้นะคะ อย่างเช่น ข้อดีข้อเสียของการเข้าร่วมมาตรการ ข้อมูลเปรียบเทียบภาระหนี้เดิมกับภาระหนี้ใหม่ โอ้โห เราว่าอันนี้นะพี่แอนระหว่างที่รอมาตรการความช่วยเหลือจากภาครัฐเนี่ยมันยังไม่เห็นนะ
อืม ค่ะ
แต่อันเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่มันดูเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ
อืม
ใครที่มีหนี้มีสินมีอะไรก็
อา
มันถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางออกที่พอได้อยู่นะพี่แอน
อืม ค่ะ เชื่อว่าหลายคนก็ส่วนใหญ่เลยนะ
ค่ะ
ประสบปัญหาเรื่องของโควิด -19 ทั้งนั้น
ทั้งนั้นแหละ ใช
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น
่
เขาเรียกอะไรเหมือนแสงสว่างเล็กๆอะนะที่จะเป็นช่องให้เราสามารถ ได้ยืนอะ
ผ่อนหนักเป็นเบาอ่ะพี่แอนผ่อนหนักเป็นเบา
ผ่อนหนักเป็นเบาและได้ยืนขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่งอืม
ใช่เพราะว่า1เนี่ยคุณได้รวมหนี้คุณมีหลักประกันนะคะ 2ก็คือดอกเบี้ยเนี่ยมันลดลงนะคะแล้วก็ยังเป็นลักษณะของการขยายกรอบระยะเวลาในการชำระหนี้โอ้มันดีต่อใจนะพูดจริงๆเพราะว่าเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
มันเขาเรียกว่ามันตอบโจทย์
อา
นะมันตอบโจทย์ถ้าเรารอรัฐบาลเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่ที่มันจะเห็นเป็นรูปธรรมแต่อันเนี้ย
ใช่
คือมันเห็นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมใครที่มีหนี้นะพี่แอน
อืม
เดินเข้าไปธนาคารได้เลยนะคะวันที่1กันยายนเขาจะเริ่มเนาะแล้วก็ยาวๆไปจนกระทั่งถึงธันวาคมปี 2564 คุณเดินเข้าไปพูดคุยกับสถาบันการเงินที่คุณเป็นลูกหนี้อยู่ได้เลยนะคะ
อืมใช่ค่ะ อืม อืม
นี่เป็นนโยบายของแบงก์ชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสถาบันการเงินต้องตอบรับจะมากจะน้อยเราไปคุยในเงื่อนไขเนาะในรายละเอียดต่างๆค่ะ
อืม อืม